เฮ้ย หูสัน นี่เธอจะหากินยังไงแล้วมันจะได้ปลาตลอดไม่ได้นะสัน
นะ อืม
ฮะ คิดจะทำยังไงวิธีไหนก็คือได้ปลาหมดอย่างเงี้ยบางทีกบก็งงเหมือนกันนะ ล่าสุดนะทุกคนซักผ้ายังไม่เสร็จเลย มาตามไปถ่ายคลิปที่ไหนเนี่ย
แถวบ้านนี่แหละ
ฝนก็ตก
พอดี จะเอาเบ็ดปลาช่อนไปตกปลาดุกเขาหน่อยเห็นน้ำเห็นมันขึ้นเยอะไง
โอ้โห ฟ้าวุ่นเลย
เบ็ดปลาช่อนนี้เบ็ดหยก
ผ้าก็ยังไม่ตากเลยล่าสุด
เบ็ดหยกปลาช่อนนี้ไม่ได้ใช้นานแล้ว
เร็วๆนะ
เร็วๆเลย เบ็ดเบ็ดปลาช่อนนี้ไม่ได้
เอาขับมองทางก่อน
ไม่ได้วัดนานแล้วไงก็เลยเอาไปนวดกับปลาดุกดูมันดูจะได้
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวค่อยคุเดี๋ยวค่อยพูดไปก่อน
บรรยากาศชิวๆหลังฝนตก
อ่ามองทางก่อน มองทางก่อน
ไงบรรยากาศชิวๆหลังฝนตก
เสียว น้ำตอนนี้น้ำแห้งด้วย
น้ำแห้งปลาดุกมันตกแอ่งเขาเรียกว่าคล้ายๆตกแอ่งแต่ไม่ตกแอ่งหรอกน้ำประมาณสักสักแห้ง เห็นมันขึ้นเยอะนะ
ระวังคันเบ็ดไปโดนนะ
ไม่โดนหรอก
โอ้โอ้ ไปไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลไม่ไกลแถวบ้าน
มีกุ้งปะ
น้ำขุ่นไม่มี
น้ำขุ่นปักเลย
นี่นี่นี่
โอ้ระวังระวัง
บ้านๆชิวๆหลังฝนตกบรรยากาศดี
ตัดแล้วแบบ ไหนไหนปลาดุกไหน ไหนมิสเตอร์ หุยน้ำแห้งมากเลยอะสัน
แห้งนั่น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 ปลาดุก
โห
แล้วเบ็ดหยกปลาช่อนเก่ากึกเลยอ่ะ นี่ของพี่คันลุงเชนนะ เบ็ดของพี่เก่งแต่ก็เก่ามาก
ผักบุ้ง
อืมข้างในไก่นะ
น่าแกงมากเลยอะฮะ
มีปลาหมอด้วยนะ
ใช่เหรอ
นี่ข้างในไก่นะ
แต่ถ้าปลาหมอกบสนใจ
นู่นนู่นเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ปลาหมอกบสนใจ
เห็นไหม ตัวเล็กก็ดิ
เหมือนลากสายไปแล้วปะ
ไม่รู้ นู่นปลาดุก
เออมันกระดุกขึ้น
ถ้าเขากินเราก็ค่อยยกดูว่ากินป่ะ
อืม เบ็ดมันได้หรือเปล่าสัน
ได้เฟ่โถ
เบ็ดมันใหญ่มากเลยนะ
เออไม่เป็นไรปลาดุกมันปลาตะกะอยู่แล้ว เอาแค่สนุกสนุก
ถ้าหว่านแหได้กินแล้วเนี่ย
ที่แรกกะจะมาหว่าน
อืมหว่านแห
กะจะมาเอาปลากระดีไปหยกปลาช่อน
อืม บรรยากาศร่มรื่นชุ่มชื้น ปลาอะไรอ่ะ
ลูกปลาช่อน อ่าเม็ดขึ้นแล้ว ดูเลยทำไมจะหมอ
นี่น่าตกปลาหมอทางเงี้ย อุ้ยปลาหมอจริงด้วย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเห็นเปล่าเห็นเปล่านู่นปลาดุก
ดำๆอ่ะเหรอ
ตัวเริ่มเลยใช่
อุ้ย
นั่นน่ะปลาดุก
ใช่ ปลาดุกจริงด้วย
นั่นปลาดุกเห็นเปล่า นะมีปลาดุกด้วยแหละแต่มันคือปนกับปลาหมอ
ฉันก็ว่าน่าตกปลาหมอว่ะ ปลาหมอตัวใหญ่ด้วยนะ หยกปลาดุก
อุ้ย
โอ้ย อะไรอ่ะ
หยกปลาดุก
หยกปลาดุก แล้วตกใจเลยนะ นี่มีการทิ้งช่วงเหมือนเหมือนเหมือนหยกปลาช่อนเลยเมื่อกี้มีการบ่อนลงแล้วก็ยกขึ้น
ทิ้งช่วงทิ้ง ทิ้งทิ้งช่วงทิ้งช่วง หยกหยกปลาดุก มาดูหยก
ฝันเมื่อกี้มันแบบตกใจเลยอ่ะ
ผมเขามีแต่หยกปลาช่อนนะผมหยกปลาดุก
เอาใหม่ เมื่อกี้มันเป็นยังไงฉันฉันรู้สึกได้อ่ะมันกัดไปเลยเหรอ
มันก็ดูดเลย นั่นน่ะเม็ดมาแล้วมาแล้วหย่อน
เฮ้ยเม็ดขึ้นเม็ดขึ้น
พอเม็ดมาปุ๊บเราก็หย่อน กินแล้วไหม
มันคงงงอยู่เมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวมันก็กระเพื่อมมันก็มา
ถ้าปลาช่อนกินอ่ะ
ช่อนก็กินนะถ้าเจอ ถ้ามันกระเพื่อม อุ้ยกินแล้ว เอาไปแล้ว โอ้โหหลุด
อู้ หลุด
หืม
ข้างในเนี้ยน่าจะเต็มเลยนะทุกคนดูดิ
อืม
น้ำกระเพื่อมข้างในเต็มนะเต็มเลย
ยุ่ยเลย คันลุงเชนตัวเบ็ดพี่เก่งอย่าว่านะพี่เอามาหยกปลาดุก <laughs> ลุงเนี่ย เหยื่อที่ผมใช้เครื่องในไก่นะท่านผู้ชม เอาแบบสนุกสนุกไปหัวใจไก่
หัวใจไก่ ผ่าครึ่ง
พอหยกปุ๊บแล้วก็ปล่อยหย่อนลงไป
เฮ้ย หูสัน ตาย <laughs> ตาย นี่เธอจะหากินยังไงแล้วมันจะได้ปลาตลอดไม่ได้นะสัน
อืม
ฮะ คิดจะทำยังไงวิธีไหนก็คือได้ปลาหมดอย่างเงี้ย ฮะ บางทีกบก็งงเหมือนกันนะ จริงๆนะเนี่ย
หากับข้าวเย็น
ย่างเลยปะ ฮะ อ่ะสิมีล้นอีกอ่ะแต่ว่ามันต้องมีเยอะแหละ
นี่พอเราหยกให้น้ำกระเพื่อมนะพอล่อเขามาบางทีเนี่ยหยกหยกปุ๊บเราปล่อยหย่อนลงไป
ล่อล่อล่อเหยื่อ
ล่อล่อล่อ เราเรียกว่าล่อ
ถ้าสายวิ่งนี่เตรียมมาเลยค่ะทุกคน เอายัง <laughs> ยังไม่ลากเลยใจเย็น <laughs> อันนี้นะคะแต่ข้างบ้านเราจะสงสัย
ไปตรงนี้
ปลาหมอปลาหมอก็น่าตกนะ
ไปไปตรงนี้ไม่ให้ตก
อืม
หากินหากินเราหากิน เอาครับท่านผู้ชมพอหามเป้า <laughs> พอหามเป้าพอหามปากหามคอนะครับอะไรวะ
พอหอมปากหอมคอ
<laughs> พอ อ่านี่สองตัวได้กับข้าวแล้ว
แป๊บเดียว
เฮ้ย
น้ำขึ้นแล้ว อะไรอ่ะ
กบร้องงังวะเย็นเย็นเดี๋ยว้เถอะเดี๋ยวเถอะ
โอ
เอาแค่สนุกเอาแค่สนุกไปครับ
ไป กลับบ้าน
อืม
ไปคลิป